สามเณรพิจารณาภัตตาหารแล้วค่ะ วันนี้ แล้วก็ นี่ค่ะ บิณฑบาตแล้ว สามเณรรากแก้วศาสนาทายาทของเรา บิณฑบาตในวัน เกือบ จะสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกสาว นะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นำอาหารมา ถวายภัตตาหาร เอ่อสามเณรจำนวนมากเลยค่ะ เยอะแยะเลย สาธุสาธุเจ้าค่ะ สามเณรพิจารณา อาหารเพลค่ะ วันนี้มีพิซซ่า นักเก็ตค่ะ นักเก็ต ว้าว เยอะเลยค่ะ นักเก็ต โอ้โห กี่อันนะลูก สาธุค่ะ ค่ะ เราจะล้างเท้าแบบวัดป่าค่ะ จะไม่มีการตักราด เราจะใส่ในกระบะเลย สาธุค่ะ